นี่คือแบคทีเรียที่มีอยู่ทุกที่ แต่ที่นี่ไร้แบคทีเรีย เพราะใช้นวัตกรรมหนึ่งเดียวของลูกกุญแจที่ผสมสารไมโครแบนช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ล็อกภัยร้ายที่คุณมองไม่เห็นต้องไซเบอร์ล็อก
สนับสนุนรายการโดย ออก้า น้ำฟักข้าวเจ้าแรกพิชิตโรค
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเที่ยวไปค้าไปแล้ววันนี้ผมนั่งอยู่ที่ร้านอาหารปังนนท์นะฮะ ผมเดินมาแล้วก็อาหารที่ผมสั่งก็คือข้าวผัดกระเพราไข่ดาวนะฮะหลายๆท่านอาจจะมองว่า เป็น อาหารสิ้นคิดหรือเปล่าอย่างที่หลายๆคนชอบพูดกันนะฮะ จริงๆนะฮะท่านผู้ชมสำหรับข้าวผัดกระเพราไข่ดาวบ้านเราอาจจะดูเป็นเรื่องปกติ ที่คนกินกัน มากมายราคาก็ไม่แพงมากนัก แต่ถ้าท่านผู้ชมไป ในบางประเทศนะฮะเช่นประเทศอินเดียและท่านผู้ชมไปสั่งข้าวผัดกระเพราไข่ดาวในร้านอาหารภายในโรงแรมนี้ท่านผู้ชมทราบไหมฮะว่าราคาข้าวผัดกระเพราไข่ดาวที่นั่นจานละเท่าไหร่ครับ จานละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท นี่คือเสน่ห์ของอาหารไทยที่ขายอยู่ในตลาดโลก มีอาหารอีกหลายชนิดที่เรารับประทานกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นอาหารพื้นๆอาหารธรรมดาอย่างเช่นต้มยำกุ้ง ถ้าท่านผู้ชมไปสั่งต้มยำกุ้งในประเทศรัสเซีย ท่านผู้ชมทราบไหมฮะว่าต้มยำกุ้งที่นั่นราคาชามละเท่าไหร่ อย่างต่ำชามละเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่คือต้มยำกุ้งราคาธรรมดาซึ่งถ้าสูงกว่านี้ กุ้งเยอะกว่านี้เครื่องปรุงมากกว่านี้ก็อาจจะสูงถึงหลัก หนึ่งพัน บาทต่อชาม นี่เองคือการจุดประกายให้ในยุคหนึ่งรัฐบาลจึงพยายามสร้าง นโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกขึ้นมา ประเทศไทยก็มีของดี มีอาหารดีๆอย่างเช่นต้มยำกุ้ง ซึ่งติดอันดับอาหารยอดนิยมของโลก มีผัดไทยซึ่งฝรั่งมังค่ารู้จักกันเป็นอย่างดี ก็เลยมองว่าถ้าหากอาหารเหล่านี้เนี่ยถูกส่งไปขายทั่วโลกเนี่ย จะสามารถนำมูลค่าเข้าสู่ประเทศได้อย่างมากมายมหาศาล และแน่นอนวันนี้ในเมืองไทยก็มีร้านอาหารไทยหลายๆร้านที่เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย หนึ่งในร้านอาหารที่ผมอยากจะแนะนำกับท่านผู้ชมก็คือร้านอาหารฮาเร็มกูน่า และด้วยเหตุนี้เราจึง ได้รับคำเชิญจากเจ้าอาหารเจ้าของร้านอาหารฮาเร็มกูน่า ให้ไปพิสูจน์ว่าเขามีดีอย่างไร ทางรายการเที่ยวไปค้าไปจึงได้ส่งคุณตลอดทั่วทิศเข้าไปพิสูจน์ว่าร้านอาหารแห่งนี้มีดีอย่างไง ถึง ดึงดูดคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยด้วยกัน ให้ไปรับประทาน จนทุกวันนี้กลายเป็นร้านอาหารอันดับหนึ่งแล้วกำลังจะขยายสาขาไปสู่ประเทศต่างๆในอาเซียนเดี๋ยวเราไปรู้จักกับร้านอาหารฮาเร็มกูน่ากันเลยครับ
Chissà se un samba potrà portarmi da te. Chissà se un samba sarà a riavvicinarmi a te. Chissà se un samba vivrà in armonia con me. Chissà se un samba verrà
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมตลอดทั่วทิศ
a prendere anche te.
กับ เที่ยวไปค้าไปรับรองว่าไม่เสียเที่ยว
Io l'altra notte mi svegliai,
ครับวันนี้ ผมพาท่านผู้ชมมาที่หาดบางแสน ครับ
parlavo nel sole.
จังหวัดชลบุรีที่นี่ก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของผู้คนทั่วไปครับผมโดยเฉพาะผู้คนที่อยู่แถวกรุงเทพหรือปริมณฑลเพราะตรงนี้ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักครับตอนนี้ผมมาอยู่ยืนอยู่ที่ฮาเรนกูน่าครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเปิดมาสิบกว่าปีแล้วครับ เป็นร้านอาหารครับแล้วก็เป็นสถานที่บันเทิงด้วยครับ และเป็นที่รู้จัก ของผู้คนทั่วไปในทั้งแถบครับโดยเฉพาะ ต่างประเทศครับที่นี่ รู้จักกันดีครับต่างประเทศมาบางแสนต้องมาที่ครับสำหรับผู้คนจากต่างประเทศนะครับผมจึงต้องพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักว่า ฮาเลมกูน่าเนี่ยเขามีดีอะไร ทำไมต่างชาติหรือคนไทย จึงนิยมชมชอบมาเที่ยวที่นี่กันครับ วันนี้ครับรับรองไม่เสียเที่ยวครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ เจ้าของร้าน แล้วก็จะ มีการพูดคุยกันว่า เขาทำยังไงเขาจึงดึงดูดลูกค้าได้ โดยเฉพาะการยืนหยัดมาอยู่ถึงสิบปีครับที่บางแสนนี้ครับครับตามผมมาครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาที่ ฮาเลมกูน่าและที่ผมบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่า ผมเคยไปต่างประเทศมาเพื่อนฝูงที่ต่างประเทศบอกว่าถ้ามาบางแสนก็ต้องมาที่ อะไรนะ
ฮาเร็ม
ฮาเลมกูน่าครับ
ฮาเลมกูน่าเขาบอกอย่างนี้
ครับ
ผมก็เลยต้องนัดล่นพาท่านผู้ชมมาให้รู้จักว่า ฮาเลมกูน่านี่มันดีมีดียังไง ทำไมต่างชาติหรือคนไทยทั่วไปจึงสนใจและต้องมาการมาที่นี่
ครับ
ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมากับ น้องบิ๊กแล้วก็คุณเต้ยอ่ะสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องเรียนถามว่าร้านนี้เปิดมาสิบปีแล้วทราบข่าวมา
สิบปีใช่ครับ
เป็นสิบปีแล้วตอนแรกเปิดมาเป็นอะไรฮะเป็นสวนอาหารหรือเป็นร้านอาหารธรรมดา
เป็นร้านอาหารธรรมดาครับ
เป็นร้านอาหารอย่างเดียว
ขายอะไรบ้างครับแต่ก่อน
ก็เมนูทั่วไปครับปลากระพงทอดและน้ำปลากุ้งแช่น้ำปลาที่ที่เด็ดๆของเราก็คือกุ้งแช่น้ำปลาที่คนพูดถึงกันเยอะๆนะครับ
กุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ครับ
เมื่อสิบปีที่แล้ววันเถอะที่พูดถึง
ใช่ครับ จนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ทุกวันนี้ก็ยังขึ้นชื่ออยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นที่เปิดมาก็เหมือนร้านอา
ร้าน
อาหารทะเลทั่วไป
ใช่ครับ
ริมหาดอย่างนี้ทั่วไป
เป็นเหมือนร้านอาหารทั่วไปริมหาด
ใหญ่โตอย่างนี้ไหมครับ
ก็ มีเนื้อที่ประมาณเนี่ยครับแค่ แค่สองแค่ฝั่งเดียวครับ
แค่ฝั่งเดียว
ใช่ครับ
อย่างที่เห็นนะแค่ฝั่งเดียวเป็นโซนเดียว
ครับเป็นโซนเดียวครับ
ก็ ตอนนี้จากสิบปีที่แล้วขยายมาเป็นกี่ไร่ฮะตอนนี้ที่นี่
ประมาณ
หกไร่ค่ะ
หกไร่ครับ
หกไร่ครับผมแล้วอาหารก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็ มีมีมีเมนูเพิ่มเติมมานิดหน่อยแต่ว่าก็ยังคงของเดิมอยู่ที่ขึ้นชื่อเลยก็มี ปลาพงทอดราดน้ำปลา
อ่า
แล้วก็
กุ้งแช่น้ำปลาเหมือนกันเถอะ
กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ อ่าแกงส้มไข่ปลานะครับ
แกงส้มไข่ปลา
แล้วก
อ่าอะไรอีก
็ แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ครับก็คือเครื่องแกงของเราจะไม่เหมือนที่ไหน
อืม
คือแม่ของเราจะทำเอง
แล้วใครเป็นคนที่เริ่ม ตั้งชื่อฮาเลม
อ๋อเป็นตัวพี่ชายผมครับ
เป็นพี่ชาย
ใช่ครับ
ตั้งขึ้นมาว่าฮาเลม
ครับ
มันสื่อความหมายถึงอะไรฮะ
ก็คือสื่อความหมายถึงประมาณว่าเป็นที่ที่แบบว่ามาพักผ่อนกันสำหรับเพื่อนๆ
อ๋อให้เพื่อนๆมาพักผ่อนว่างั้นเถอะเปิดร้านอาหารเพื่อให้เพื่อนๆมาพักผ่อน
เลย ใช่ครับ ครับ ก็คือตัวพี่ชายผมเขาจะเพื่อนเยอะ
แล้ว แล้วตอนนี้พี่ชายก็ยังบริหารอยู่
ใช่ครับ
อ่าบังเอิญมาวันนี้ครับ เสียเที่ยวครับ ไม่ได้เจอพี่ชายเจอน้องชายแทนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเสียเที่ยว มากมายเลยนะไม่เสียหายครับเจอน้องชายก็เหมือนเจอพี่ชายถูกไหมครับ
ครับ
ครับวันนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับผม
อ่ามีเป็นปลากระพงทอดและน้ำปลานะครับแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาคือของขึ้นชื่อที่นี่
ใช่ครับ
มาที่ต้อง กุ้งแช่น้ำปลาปลากระทงทอดน้ำปลา
ครับ
ของที่นี่
ใช่ครับ
ครับผมอ่าท่านผู้ชมครับของขึ้นชื่ออย่าลืมครับกุ้งแช่น้ำปลากับปลากุ้ง อ่า
ทอดและน้ำปลา
ทอดน้ำปลาแล้วก็แกงส้มมีหลายอย่างครับที่นี่ไม่ใช่
ใช่ครับ
แกงเขียวหวาน
มีแค่นี้ มีหลายอย่างใช่ไหมคุณเต้ย
ค่ะมีหลายอย่าง
ครับผม
คือเราจะไม่ปรับรสชาติของอาหาร เราก็จะยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น่ไทยของเราไว้แต่
คือ อา ต้มยำเผ็ดก็คือเผ็ด
ใช่ค่ะแต่
ถ้าต่างชาตินี่ต้องจืด
แต่เราอาจจะแยกพริกมา
อ่า
ถ้าเกิดเขา request ที่จะ ใส่พริกมากใส่น้อยเนี่ย แล้วแต่เขาจะจะใส่พริกตึงต้มยำเนี่ย แล้วเขาจะใส่พริกตำลงไป
แต่เราก็แนะนำว่าถ้าคุณต้องการเผ็ดก็ต้องใส่พริกเข้าไปอีก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คือรสชาติของคนไทยอย่างนี้
เราก็เราก็มีระดับให้เขาระดับความเผ็ดให้เขาว่าให้เขาเลือก
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้เปลี่ยน เราวัตวัตถุดิบเราเนี่ยจากประเทศไทยยังไงเนี่ยเวลาที่อาหารเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารรสชาติไทยไทยไทยอยู่แล้วไม่เหมือนเวลาที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
อยู่ต่างประเทศรสชาติก็จะเป็นอีกหนึ่งรสชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารที่ออกมาจากที่เนี่ยก็จะต้องเป็นอาหารที่เป็นรสชาติไทย แต่ชาวต่างชาติแต่ชาวต่างชาติเนี่ยค่ะสามารถทานได้
อืม
ด้วยความที่อาจจะเผ็ดน้อยลงแต่ เปรี้ยวเค็มหวานมัน อันนี้ยังครบอยู่เหมือนเดิม
ขอชิมดูกันครับเมื่อกี้บอกว่า ถ้าไม่สดไม่อร่อยผมพูดตรงเลยนะ
<laughs> ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไฟใต้
อันนี้คือ
ยำก้านคะน้าค่ะ
ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม
ไฟใต้อะ
แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยครับ
When the music starts to whisper softly
พริกขึ้นจมูกเลยครับ
<laughs>
อ่า กินพริกขึ้นจมูกแล้วมีปลาทูน่า
อาหารก็ ค่ะ ธรรมดาจะต้องใช้เป็นหมูสับแต่เราเปลี่ยนเป็นปลาทูน่า
อืมเป็นปลาทูน่าแทนหมูสับ
ค่ะ
อันนี้คือดัดแปลง
ค่ะ
แต่ต้นยต้นระดับนะต้นระดับใช่ไหมครับเขาทานไงครับ
ใช่ครับอันนี้ต้องเทใส่ช้อนครับแล้วก็ทาน
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กุ้งช็อต
ท่านผู้ชมครับ กุ้งช็อต ต่างชาติมาต้องสั่ง
ใช่ครับ
ผมรู้ว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดนะ
มันจี๊ดมากครับ
When the music starts to whisper softly in my ear, everything is just so perfect when I have you.
จัดจ้านจริงๆครับ ทานนี่ครับ รสชาติมันจัดจ้านมากแล้วต่างชาติรับได้ครับ
อ๋อ ส่วนมากต่างชาติเขาบางทีเขาก็จะชอบนะครับรสจัดอย่างนี้
อืม อย่างที่ว่าจีน อย่างจีนเนี่ยชอบรสจัด
ใช่ค่ะ
อย่างลาวไม่ต้องพูดถึง
จีน ค่ะเขาจัดอยู่แล้วเวียดนามเขาก็รสชอบรสจัดนะคะ
ผมอ่ะโอเคเลยครับรสชาติอย่างนี้
When the music starts to whisper softly in my ears, everything is just so
ก็สรุปว่าท่านผู้ชมครับ
I have you
มาที่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ฮาฮาเร็มปูน่า
ฮาเร็มทูน่าค่ะ
เข้ามายังไงครับ คุณบิ๊ก
อ่าถ้าเกิดมาจาก แยกบางแสนนะครับ
ครับผม
เลี้ยวขวาลงมาตรงแยกไฟแดง ตรงมาผ่านมหาวิทยาลัยมอบูนะครับ
ครับบุรพา
อ่าใช่ครับเราก็จะเจอวงเวียนบางแสน แล้วก็ตามวงเวียนประมาณยี่สิบเมตรแล้วเราจะเจอทางเลี้ยวซ้ายลง
ทางมันจะวกนิดนึงอะค่ะ
ถนน
จะเหมือนมีรถจอดเยอะๆ
ถนนบางแสน
ครับ
ถนนบางแสนล่างนะครับ
แต่เป็นทางลงหาด
ครับ
แล้วก็ หรือหรือที่เขาเรียกกันว่าหาดวอนภานะครับ
ครับหาดอะไรนะครับ
เป็น
ค่ะ
หาดวอนภาครับ
วอน วอนนภา
วอนภาใช่ครับ
วอนภา โอ้ชื่อเพราะมากเลยหาดวอนภาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เที่ยวไปค้าไปก็ พาท่านผู้ชมมาพบกับสิ่งดีๆ เรื่องของการค้าการขายเรื่องของ การเตรียมตัวความพร้อมเข้าสู่ เอ ซี โดยเฉพาะร้านอาหารที่ได้ขึ้นชื่อของ บางแสน ฮาเลมคูน่า
หาดปูน่าครับ
ค่ะ
และก็เป็นที่รู้จักของต่างชาติ
แล้วก็ ค่ะ
ครับ
เราก็จะมี
หลากหลายประเทศมากเลย
เราก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่งเปิดอะค่ะ
ครับผมอีกส่วนข้างๆคือเป็นส่วนของบันเทิง
ใช่ครับ
ชื่อ
สำหรับนักเที่ยวราตรี
Bad Boy Cafe ครับ
ใช่ค่ะชื่อ Bad
ก็
Bad Boy Cafe ครับ
แบ็คบอยคาเฟ่
ครับ
ครับผม
Bad Boy Cafe
ครับเดี๋ยวก็คงได้ดูบรรยากาศของค่ำคืนนี้หน่อยนึงว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับรสชาติอาหารวันนี้ก็โอเคครับ
ใช่ค่ะ
ยอมรับครับ สุดยอดเลยเนี่ยครับเนี่ย
กุ้งช็อต
กุ้งช็อต ติดปากเลยครับเผ็ดเผ็ด ลงคอยังติดคออยู่เลยครับรสชาติของพริก แล้วน้ำ มะนาวเปรี้ยว
Uh, welcome to Harem Guna and Bad Boy Cafe. For everyone that want to visit Bang Saen Beach or Wonnapha Beach, if you want to get good time for uh, good holiday, you can come here to Harem Guna and Bad Boy Cafe.
นี่คือแบคทีเรียที่มีอยู่ทุกที่ แต่ที่นี่ไร้แบคทีเรีย เพราะใช้นวัตกรรมหนึ่งเดียวของลูกกุญแจที่ผสมสารไมโครแบนช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ล็อกภัยร้ายที่คุณมองไม่เห็นต้องไซเบอร์ล็อก
ช่วงอาเซียนโฟกัส สนับสนุนโดย ลูกหมากรถยนต์ตองสาม มาตรฐานระดับโลก น้ำพริกคลองรังสิตเจ๊เล็ก รสเด็ดเผ็ดอร่อย
ครับผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราพูดกันค้างกันไว้เรื่องของ การก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ในปี ห้าแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงไม่กี่วันข้างหน้านี้ ทางร้านของ คุณบิ๊กและคุณเต้ยโดยเฉพาะฮาเลมกูน่าเขามีการพัฒนาบุคลากรไม่ว่าจะเป็นพนักงานในเรื่องของภาษา
ครับ
เรื่องของทั้งอังกฤษจีนและอาจจะมีญี่ปุ่นต่อไป
ครับ
แล้วนอกจากเรื่องของอสินค้าโดยเฉพาะสินค้าออร์แกนิกพวกวัตถุดิบที่เกี่ยวกับออร์แกนิกที่เรานำเสนอลูกค้าเพื่อสุขภาพนอกจากนี้เรามีอะไรอีกไหมครับที่จะเข้ามาเสริมในการที่จะส่งเสริมสินค้าไทย
เราก็จะ
โดยเฉพาะอาหารเรา
เราก็จะมีการแนะนำเมนู ที่เป็นมีตัว herb ที่เยอะนิดหนึ่งให้กับลูกค้า
ครับ
แล้วก็พวกอาหารทะเลที่เป็นสุขสุขภาพ ปลอดจากพวก เอ่อสารเร่ง ต่างๆที่มีอะนะคะก็เราก็เน้นอาหารทะเลเป็นหลัก แล้วในส่วน บิ๊กในส่วนไหนของ
ก็คือเน้นอาหารทะเลเพราะเราอยู่ติดทะเลวัตถุดิบเรา
ใช
ใช่
อยู่หาง่ายๆแล้วสดสดใหม่ได้ทุกวัน
่ ใช่ค่ะเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยมันไม่เราไม่สามารถที่จะไปเร่งสีเร่งกลิ่นเร่งอะไรได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่มีสารเคมีอยู่แล้วถ้าอยู่ติดทะเลถ้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆว่าอย่างหนึ่งอาจจะมีใส่สาร
ใช่ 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 ใช่
อ่า อะไรเข้าไปบ้าง
ค่ะ
อันนี้คือได้ทานของสดๆใหม่ๆ แล้วแนะนำสินค้าพวกอาหารไทยกับต่างชาติยังไงบ้างว่าสินอาหารไทยนี่มีรสชาติยังไงมีคุณประโยชน์ยังไงทานเข้าไปมีอะไรกับร่างกายยังไงมีการแนะนำยังไงบ้างครับผม
เราก็จะบอกเขาว่ามันเป็นการ ในเรื่องของการระบบการเผาผลาญว่าอืม ส่วนมาก เขาก็จะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า herb พวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับระบบในร่างกาย
อ่าฮะ
เอ่อที่เราเน้นเราก็คือเราเน้นบอกว่าอ่ะทานเผ็ดเนี่ยมันจะเร่งการเผาผลาญมากขึ้นเพราะตอนนี้มันมันมีการวิจัยออกมาอยู่แล้วว่า
อ่าครับ
พริกเนี่ยทำให้ผอมได้
ไม่ต้องรับอ่ายาความอ้วนอะไรอะที่เป็นข่าวอะไรว่า
<laughs> ใช่ไม่ต้องอะค่ะ
ทานเข้าไปแล้วเป็นนู่นเป็นนี่
ทานพริกเนี่ยแหละค่ะ
อ่าพริกเนี่ยดีที่สุด
<laughs> ค่ะ
ข่าตะไคร้
ค่ะตะไคร้
ของไม่เผ็ด
ค่ะทำให้ท้องสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอย่างที่ว่า เอ ซี เปิดขึ้นมานี่เรามองว่าการจะ มีมุมมองว่าจะขยับขยายร้านไปตั้งอยู่ที่ต่างประเทศบ้างไหมโดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราเนี่ยถ้าเป็น ถ้าให้นับหนึ่งหนึ่งในสิบของประเทศเพื่อนบ้านนี่ ถ้าคิดว่าเราสนใจน่าจะเป็นประเทศไหน
ลาวครับ
ลาว
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับผมจึงอยากไป
อ่าเพราะว่า มันมีร้านร้านอาหารที่รู้จักกันนะครับเขาไปไปที่ลาวเพราะว่า
ใช่
ดีมากเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัว อ่าพี่ชายผมอ่ะเขาเขาก็มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนกับลูกชายรัฐมนตรีที่ลาว
อ๋อก็คือมีพรรคพวกอยู่ที่ลาว
ใช่ครับ
จึงอยากไปตั้งร้านอาหารที่ลาวเป็นอันดับแรกก่อน
ใช่ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งลาวก็มีประเพณีวัฒนธรรม
คล้ายๆไทยเหรอ
คล้ายๆ
คล้ายๆเรา
ภาษาก็
การทานการกินการอยู่ก็เหมือนเราไม่ต่างกันภาษาก็สื่อสารกันได้
ค่ะ แล้ว แล้วภาษาก็ใกล้เคียงกัน ใช่ค่ะ
ไม่ผิดเพี้ยนพูดกันเข้าใจว่างั้นเถอะ
ก็เข้าใจค่ะ
แล้วไปมาหาสู่ว่าสะดวกสบาย
ง่าย
ใช่ครับ
And face the challenges of life. Let us move
ค่ะสวัสดีค่ะฮาเร็มกูน่ายินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวหาดบางแสนเนี่ยลองแวะกันมาที่ ฮาเร็มกูน่าหาดวอนนภานะคะเราจะมีส่วนของสถานบันเทิงด้วยชื่อว่า Bad Boy Cafe นะคะเราเปิดถึงตีสองแต่ในส่วนของฮาเร็มกูน่าเนี่ยเราจะเปิดถึงเที่ยงคืนค่ะ สไตล์ร้านเราก็จะเป็นสไตล์ร้านอาหารวินเทจนะคะอาหารที่ร้านจะเป็นอาหารทะเลรสชาติจัดจ้านเอ่อเรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับอาหารของเรานะคะแล้วก็ ทางด้านลูกค้า เอ่อจะมีทั้งทางชาวไทยและชาวต่างประเทศเราก็จะให้เด็กเสิร์ฟพัฒนาการเรื่องภาษาอังกฤษ เดี๋ยวก็ให้ น้อง
ครับผม Uh, welcome to Harem Guna and Bad Boy Cafe. For everyone that want to visit Bang Saen Beach or Wonnapha Beach, if you want to get good time for uh, good holiday, you can come here to Harem Guna and Bad Boy Cafe. Uh, if you just come to visit uh, Bang Saen Beach and Wonnapha Beach and you want to get a good food, you can come to our place, Harem Guna and Bad Boy Cafe. We have a Thai food, uh, get a spicy food, and if you want to get a good night, we have a pub and restaurant in here. Uh, if you want to dance, we have a pub, Bad Boy Cafe right there, and here for restaurant in Harem Guna right here. We prepare uh, the language of uh, waiter and waitress for A E C already. So you can come here and speak English with waiter and waitress in here. You don't need to speak Thai because we can speak English with you guys. Thank you. สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศร้านฮาเร็มกูน่าที่คุณตลอนทั่วทิศพาท่านผู้ชมไปรับชม ซึ่งผม ยอมรับว่ามีความประทับใจแล้วก็มีความทึ่งอย่างมากกับการบริหารงานของคุณปิ๊กและคุณเต้ย ซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีมุมมองที่ กว้างไกลมาก เพราะว่าร้านอาหารของเขา พัฒนาไม่ใช่แค่การรองรับ คนไทยที่ไปริมรสชาติอาหารเท่านั้น แต่เป้าหมายของเขาก็คือการพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่การเป็นร้านอาหารระดับครัวโลกให้กับชาวต่างชาติที่เดินทางมา ชิม อาหารได้มีความประทับใจ ไม่ใช่แค่ประทับใจในรสชาติของอาหารเท่านั้น แต่การสื่อสารของพนักงาน ในร้าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัว เด็กเสิร์ฟ หรือแม้กระทั่งพนักงานต้อนรับฝ่ายต่างๆทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้หมด ถามว่าทำไมทุกคนถึงพูดภาษาอังกฤษได้หมด ก็เพราะว่าทางร้านมีการจัดคอร์สอบรมการสอนให้กับพนักงานทุกคน ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ เขายังมีการสอนภาษาจีน และกำลังจะสอนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาถัดไป นอกเหนือจากนี้ เขาก็ยังฝึกทักษะให้กับพนักงานทุกคนเรียนรู้ภาษาอาเซียน ซึ่ง ในฐานะที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพราะฉะนั้นพนักงานทุกคน จำเป็นต้องมีความรู้การสื่อสารพื้นฐานในเรื่องภาษาอาเซียนไม่ว่าจะเป็นภาษาลาว ภาษาพม่าภาษาเวียดนามภาษากัมพูชาหรือภาษาอินโดนีเซีย นี่คือตัวอย่างของร้านอาหารไทยที่ผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมมี ความคิดที่อยากจะเปิดร้านอาหารท่านผู้ชมอาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากการทำร้านอาหารของฮาเร็มกูน่าว่าวันนี้การทำร้านอาหารของเรานั้นมิใช่จะทำเพื่อต้อนรับ คนไทยเข้าไปลิ้มรส เท่านั้นแต่เรายังต้องเปิดและให้บริการกับคนต่างชาติที่จะแวะเวียนมาเที่ยวเมืองไทยเพราะในฐานะที่เรากำลังจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นหมายความว่า ทุกคนในอาเซียนจะเดินทางเข้าออกประเทศไทยได้อย่างสะดวก รวดเร็วเพราะฉะนั้นการเดินทางมา เที่ยวเมืองไทยมาทำธุรกิจในเมืองไทยและมา ริมรสอาหารไทยเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นร้านอาหารไทย จึงควรพัฒนาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเหล่านี้และเพื่อ เป็นการตอบรับนโยบายของรัฐบาลในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นครัวไทยสู่ครัวโลกผมและทีมงานก็คงจะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและลาไปก่อนสำหรับอาทิตย์นี้สำหรับอาทิตย์หน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆกลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
When the music starts to whisper softly in my ears, everything is just so perfect when I have you near. I feel so alive when you're by my side. You know that you.